หลังจากที่แม่โบได้ลองใช้งาน Xiaomi Smart Band 7 Pro มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้เป็นการใช้งานเองจริงๆเลยนะคะ ออกกำลังกายวันเว้นวัน แล้วก็รับข้อความต่างๆตลอดเวลา รวมไปถึงการใส่นอน แล้วก็ใส่ในชีวิตประจำวัน ก็เกือบทั้งวันนะ สรุปได้ว่าเจ้าแบตเตอรี่ของ 7 Pro เนี่ยนะคะ แม่โบสามารถใช้งานได้ประมาณ 6 วัน แม้ว่าแบตเตอรี่ของเขาจะไม่ได้อึดเหมือนกับรุ่นอื่นนะ แต่ว่าการชาร์จแบตของเขาอ่ะ คือเร็วมาก หันไปหันมาแป๊บเดียวเต็มแล้ว น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะ ก็ไม่ได้จับเวลาจริงจัง ส่วนตัวคือชอบเลยนะคะ ชอบมาก จอสวยจริงๆ แล้ววัสดุก็ดีมากๆ การเปลี่ยนหน้าปัดให้เป็นรูปภาพที่เราต้องการได้ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็สามารถเลือกภาพได้ถึง 8 ภาพด้วยกัน แต่เนื่องจากเจ้า 7 Pro เนี่ยเขาไม่ได้มี memory ในเครื่องมากนัก ก็เลยทำให้เวลาที่เราโหลดรูปแบบหน้าปัดที่เราชอบเก็บไว้ในเครื่องเนี่ยไม่สามารถทำได้เยอะนะคะ จะต้องลบรูปแบบหน้าปัดบางรูปแบบหน้าปัดออก เพื่อที่จะโหลดรูปแบบหน้าปัดใหม่เข้าไปแทนนั่นเอง รุ่นนี้มี GPS ในตัว เวลาที่เราออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ ไม่ว่าจะไปวิ่งหรือว่าปั่นจักรยาน ก็สามารถกดที่ Smart Band แล้วก็ออกกำลังกายได้เลย โดยที่ไม่ต้องกดในแอปอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อออกกำลังกายจบแล้วก็มาซิงค์ข้อมูลกัน จุดเด่นที่ชอบเลยนะคะก็คือนี่ค่ะ เวลาที่เราออกกำลังกายเสร็จนะคะ ก็จะมีรูปแมปขึ้นแบบนี้นั่นเอง และไม่ว่าจะเป็นที่ Smart Band หรือว่าในแอปนะคะ ก็จะมีรายละเอียดการออกกำลังกายของเราให้ดูอย่างครบถ้วนเลย แล้วก็ยังสามารถแชร์ไปที่โซเชียลต่างๆได้ หรือว่าจะแชร์ไปที่ Strava ก็ได้นะคะ และการคำนวณรอบเดือนนะคะ ก็มีการแจ้งเตือนก่อนรอบเดือนมา 1 วันนั่นเอง อันนี้คือชอบส่วนตัวนะ ส่วนการรับสายก็ไม่สามารถรับสายได้นะคะ แต่ว่าสามารถส่งข้อความตอบกลับเป็น SMS ได้ แล้วก็สามารถตั้งข้อความเองได้ด้วย ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการตอบกลับข้อความต่างๆที่แจ้งเตือนเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ SMS หรือว่าข้อความ LINE อันนี้คือไม่สามารถตอบกลับข้อความใดๆได้เลยนะ ก็จะต่างจากเจ้าตัว Band 7 นะคะ ที่สามารถตอบกลับ LINE ได้ อันนี้ก็แล้วแต่พิจารณานะคะ ส่วนรูปแบบฟอนต์ขนาดตัวหนังสือ ก็เทียบให้ดูกันนะคะ ระหว่าง 7 Pro กับเจ้าตัว 7 ธรรมดานะ ก็แน่นอนอยู่แล้ว 7 Pro เขาจอใหญ่กว่า ตัวหนังสือก็ใหญ่กว่า อันนี้ก็พิจารณากันเอานะคะ เพราะว่าก็อ่านชัดเจนทั้งคู่แหละ และหน้าจอนะคะ สังเกตอย่างหนึ่งว่าเขาก็จะมีขอบหนากันทั้งคู่เลย อันนี้ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างเนอะประกอบการตัดสินใจ ส่วนสีสันของหน้าจอนะคะ ยอมรับเลยว่าเจ้าตัว Pro เนี่ยดีกว่าแล้วก็คมชัดกว่า ส่วนเจ้าเซเว่นธรรมดาก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ อันนี้บอกเลย แล้วแต่งบแล้วแต่ความชอบล้วนๆเลยค่ะ ถ้ากำลังตัดสินใจที่จะเลือกซื้ออยู่นะคะ ก็ลองย้อนมาดูตัวเองค่ะว่าเป็นสายออกกำลังกายกลางแจ้งหรือเปล่า เป็นสายออกกำลังกายที่ต้องใช้ GPS หรือเปล่า ส่วนตัวแม่โบเองอ่ะได้ลองใช้เจ้าตัว7 Pro ออกกำลังกายโดยการวิ่งลู่วิ่งไฟฟ้า บอกคำเดียวเลยว่ามันไม่ work ค่ะทุกคน แต่ถ้างบเหลือๆ เพิ่มอีก 1,000 บาทได้สบายๆ ก็จัดไปเลยค่ะ7 Pro รับรองว่าถูกใจแน่นอนค่ะ